สาวลาวขับรถไปเที่ยวห้าง
นี่ 10:40 แต่ในรถมาบอก
จะถึงหรือเปล่า จะเป็นยังไงไปรู้ได้ดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาเขาสู่ทางช่องแม่น้องไข่มุกมะลิคือเก่ามื้อนี้เฮาสิพากันไปเที่ยวนะจ๊ะทุกคนจ้ะไปเดินห้างเดอะมอลล์ที่ประเทศไทย อันนี้เดอะมอลล์เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะทุกคน
นี่ประเทศไทยก็
ประเทศไทยส
จะไปเดินเดอะมอลล์ที่ประเทศ
ิ จะไปเดินที่ลาวไม่มีเดอะมอลล์ ที่ลาวไม่มีเดอะมอลล์จ้ะบิ๊กซีก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ไม่มี KFC ด้วย
KFC ก็มีบิ๊กซีก็น่าจะมี KFC นะ ที่เวียงจันทน์
ไปสักทีเถอะ
นั่นแหละทุกคน
นาน10 ปีแล้ว
เรากำลังจะไปนะจ๊ะ
นี่มา
มีคนขับคนเก่งขับพาไป
4 โมง
กันเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตรงโน้นเลยนะ นี่ระหว่างทางนะทุกคน
มันไม่ได้ยินไม่เห็นยากเลยเนาะเออเนาะก็โลสบายดี
<laughs> สบายดีเหรอ
สบายดี
โอ้มีคนสบายดีหลายคนเลย <laughs>
ยังบ่ตาย
ยังอยู่ยังอยู่ปะติไปกันหลายคนเลย ไปกันสามคนแห่
โอ้
ถือว่าบ่ไกลแห้งเนาะจ้าทุกคนจ้าเพราะว่าใช้เวลาประมาณ10กว่านาทีนี่แหละก็ฮอด
ไหนบอกจะมีชุดซ้อม
ไม่ใช่
เดอะมอลล์
มาพูดอ่ะ
นะจ๊ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้อันนั้นเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้ขับบ่ค่อยได้ขับไปปานใดเนาะทุกคนสิไปจอดอยู่ไสจอดในห้างบ่เออเดี๋ยวเราจะไปดู <laughs> สิมีหม้องจอดอยู่บ่
มีอยู่ดอกคนเข้ามา
เออ
โครงการมันละ
เขาเริ่มหยุดกันแล้วบัดนี้
แม่
ก็สิคนในกรุงเทพในอิหยังนี่หรือเปล่า แต่ว่าเขาเริ่มหยุดกันแล้วใด
โอ้สิไปเที่ยวไซเดสองสาวลาวดูเห็นกินตัวเองอีกแล้ว
<laughs> อิหยังเขาเอิ้นว่าอิหยังกันนะผีเห็นผี <laughs> ผีเห็นผีเนี่ยเบิ่งก็ฮู้ว่าเป็นคนลาวบัดนี้
ผีเห็นผี แม่
นี่นะทุกคนนี่เราก็ใกล้จะถึงแล้ว อันนี้คือทางที่เราจะไปนะทุกคนจ๋า
เที่ยงที่น้อยกลับเหรอ
นี่มีตึก ใช่ พี่น้อยกลับใกล้
กลับเองเหรอ
เดี๋ยวเที่ยงเนี่ยแหละก็กลับ
กลับเอง
จอดลงหน้าบ้านโอ้ไง พี่น้อยก็ปั่นจักรยานเข้าบ้านไป
ก็จอดไว้ใส่หน่อย
หน้าหมู่บ้าน
หนูจะกี่
จะกินนาน
เดี๋ยวกินเสร็จก็กลับลูกเพราะว่ามาต้อง
กิน
หนูจะ
ไปทำงานไปช่วยถูบ้าน
อันนี้หมองนี้จะเป็น
หายดิ
ข้างหน้านี่สิเป็นหมองนี้สิเป็นพันทิพย์นะทุกคน
ให้เขาเช็คให้ก็ได้รู้แต่ถ้าจะเบิกออกมามันเบิกไม่ได้แล้ว
มื้อนี้สิหมองนี้สิเป็นพันทิพย์อีกฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นเดอะมอลล์จ้าใกล้ๆเยื้องๆตรง
พัน ทิพพันทิพทิพ
หรือจริงๆแล้ว
โน้นไปหน่อยนะ
แต่โมไปหันมันหักไว้ได้ว่าเก็บเงินไว้บ้าง
อันนี้คือพันทิพย์พลาซ่า ตอนเย็นๆเขาสิมีขายของหม่องข้างหน้านี่นะทุกคนจ๋าแต่ว่าเราบ่ได้มาเนาะ
ก่อสร้างอะไรเพิ่ม
ถ้าแบบ มีโอกาสก็สิได้มาใหม่อยู่เนาะประมาณปลายๆเดือนพู้นแหละนะสิได้มา อันนี้ใกล้จะถึงแล้ว อันนี้บรรยากาศทางไปรถก็หลายแท้เมืองไทยนี่เนาะ อันนี้ว่าบ่ได้รถบ่ได้ติดเดะนี่
เจอ
ขั้นบน
กินดูนะจนอันนี้เบิดเบิดติ จนจืดจนจักเบิด
กินแล้วมันแผลมันไอ้นี่ไป
เด็กจะไปกิน KFC วันนี้ ฝั่งนี้จะเป็นเดอะมอลล์เราจะกลับรถไปจ้าเราจะกลับรถไปนะทุกคนจ้า
มันไอ้นี่ไป มันเลี้ยวไป ทำไมต้องซื้อเกินเอามาทีหลังก็ไม่อร่อย
ถึงแล้วถึงแล้วเย่เย่เห็นป้ายแล้ว
แล้วกินให้มันพอดีนะพอดี
นี่นะทุกคนแล้วก็ จะเลี้ยวเข้าไปจอดรถอยู่ข้างในนะทุกคนจ้า เดี๋ยวเข้าไปข้างในห้างจ้า บ่ค่อยได้มาเด้บ่ได้จิอันนี้เนี่ย เดอะมอลล์มีจักชั้นกันนะ
โอ้
หลายเลยเนาะ บ่เคยมาแบบว่าอันนี้จักเทื่อไง อันนี้คือครั้งแรกที่มา ลงจอดรถที่เดอะมอลล์ <laughs> อันนี้
มันอยู่สันได้วะ
ไปลุ้นกันนะจ๊ะ
แต่ก็มันก็ต้อง
ชั้นจีได้แล้วนะคะ
สันสี่เอาสันสี่
ชั้นจีชั้นจี
เหรอ พวกหานทองเนี้ยอยู่สันจีบ้ามันอยู่
อันนี้เราจะขับรถขึ้นไปนะทุกคนว้ายเหินเหินอุ้ยลุ้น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 
เอ้า
ลุ้นคักแท้ โอ้ยตายตายตายเขาคิดว่าความมีหมองจอดอยู่บ่เด้ยังรถขึ้นมาหลายคักแท้เนาะ
เราก็จะไปตามเขานั่นแหละ ว่ามันมีที่จอดไหม ถ้าไม่มีแล้วก็คงขึ้นนี่อีกเหรอวะขึ้นก็ได้วะ ไม่น่าจะมี
ไปตามเขาบ่
จำชั้นเยอะเลย
มีหม่องจอดรถอยู่บ่เด้
ชั้นเยอะ
รถยังคือมาหลายคักแท้เนาะ มีฮอดพุ่นบ่เคยชั้น14พุ่นบ่หรือแนวใดไม่ใช่
หาซื้อเลย
หลายชั้นขนาดว่าติ
นี่เด้เยอะแยะโอ้โห
โอ้นี่เด้
เนี่ยมึงรถตู้มึงจะไปไหน กูจะจอดนี่แล้วนะ ไปนู่นก่อนก็ได้
จอดไสก็จอดโลดนะ
ยังได้เดินใกล้หน่อย
เอ้ยจอดพุ่นอยู่โซนพุ่นเบื้อง แถวแต่ว่าชั้นตัวนั้นหม้องจอดหลายแท้เนาะเอ้ยหม้องจอดบ่ค่อยมีแต่ว่าชั้นตัวนี้หม้องจอดหลาย
เพราะว่าคนเขาฮิตแบบประมาณว่าใกล้แล้ว ก็ฟาดเลย
แม่น อันนี้ชั้นหนึ่งนะทุกคน หม้องจอดหลายๆ หม้องจอดหลายจ้า นี่แสดงว่าคนขับเขาเก่ง พาไปไสก็ฮอด <laughs> คนขับเก่งพาไปไสก็ฮอด พาไปไสก็เป็น อันนี้เราจะเข้าจอด อยู่ในนี้นะจ๊ะเอาเลนกลางเลยปะติ
โอ้ยสนหัว
ใครอยากมาทางขอก็เรื่องของเขาปะติ
แม่ ถือเล่นหรือเปล่ายัง
อันนี้ถึงแล้วคอมเลนหรือเปล่า โอ้อันนี้อ้วน อ้วนเตรียมโอ้ยอ้วนไม่เห็นหน้าเลย
เพราะว่ามันทำ
อันนี้ก็คือฮอดแล้วนะจ๊ะ กำลังสิจอดรถจ้ะ ถอยเข้าถอยออกอยู่ <laughs> ถอยเข้าถอยออกอยู่ <laughs> จะได้ขันเดี๋ยวว่าลุ้น <laughs> ลุ้นว่าสิคอมเลนเขาบ่ เดี๋ยวเขาสิด่าหัว อีลูกกุ๊กเมาอยู่ <laughs> เป็นแน่บ่เป็นแน่ว่าติ ครึ่งๆ กลางๆ แต่ก็ไปงมไปเลย บ่ได้ยาก บ่ได้สนใจไผนะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาสิไปย่างเข้าไปเบิ่งในห้างกันว่ามันสิมีการเปลี่ยนแปลงแนวใดเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้มาโดน โดน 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 โดน